สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่บันคือเก่าคือเดิมค่ะ เพิ่มเติมก็มีขายเห็ดค่ะ เห็ดออกก็เลยได้ขายเห็ดค่ะ คันเห็ดออกกะคนในชุมชนกะสิมีรายได้เนาะค่ะ อันนี้พ่อบ้านไปเก็บค่ะ เก็บกะแม่บันกะสิเอามาเรียงใส่ถาด เรียงใส่ถาดไว้ก่อน คัดแยกก่อนนะคะ ว่าแม่บันสิได้ขายบ่เนาะค่ะ เฮาไปลุ้นไปตามว่าแม่บันสิได้ขายบ่ เดี๋ยวแม่บันกะสิเรียงเสร็จแล้วกะสิมาใส่ถุงค่ะ ตอนนี้แม่บันกะเก็บออกให้เบิดซะก่อนนะจ้า ฝนตกกะสิมีเห็ดออกจั่งซี้ล่ะค่ะ เขตอำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิค่ะ คันฝนตกดีก็มีเห็ดออก คนในชุมชนก็มีรายได้ มื้อหนึ่งก็อย่างบ่ได้ก็ 400 500 200 300 อยู่ดอกจ้า บางคนเพิ่นหมานๆ เพิ่นก็สิได้เป็นพันพุ้นล่ะค่ะ อันนี้ก็ไปแน่ คันฝนตกแน่ก็บ่ได้เก็บค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้องค่ะ งามงามจ้า แม่บันก็สิเอามาเอาใส่ถุงเนาะค่ะ ก้นถุงเฮาก็สิแถมผักออบแอบ เอาผักออบแอบใส่พร้อม ฟังเสียงรถเด้อพี่น้องจ้า เสียงรถหลายหลายค่ะ แม่บันก็สิเอามาเก็บใส่ถุงค่ะ ก็สิเรียงให้งามนั่นล่ะค่ะ ก็งามส่ำใดก็เอาส่ำนั่นล่ะเนาะค่ะ เรียงให้แล้วก็สิไปขึ้นฮ้านขายค่ะ ก็เรียงเรียงไปเนาะค่ะ ให้คุ้มเงินเพิ่นล่ะค่ะ ถ้าซื้อถุงเดียวแม่บันก็ขาย 50 บาท คันซื้อสามถุงก็ 100 บาทค่ะ ก็สิใส่ไปเรื่อยๆล่ะค่ะ จนกว่าสิเบิดพุ้นล่ะค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่บันพาแซบคนนี้ หน้าตาก็บ่ดี แถมซ้ำเติมเฒ่า เสียดายเจ้าของตอนที่ยังเป็นสาว เป็นหยังบ่เฮ็ดคือเขา เปิดช่องตอนเฒ่า ไผสิเข้าเบิ่ง ถ้าบุญเฮาเถิงคงมีคนเบิ่งให้อยู่ดอกติ แม้นบุญบ่มี แม่บันคนนี้ก็สิทำต่อ สิบ่ยอมท้อ สิบ่ยอมถอย สิขอทำต่อ ถึงแม้นมื้อนี้สิท้อ แม่บรรสิบ่ยอมถอย ถ้าเบิ่ง งามบ่จ้า เห็ดดอกตูมงามๆ จ้า ม่วนบ่จ้า พี่น้องจ้า เสียงเพลงม่วนบ่ ร้องเองแต่งเองเด้อค่ะ ความรู้สึกของแม่บรรเป็นจั่งใด แม่บรรก็แต่งออกมาเป็นแบบนั้นล่ะค่ะ แต่งไปซั้นล่ะ เฒ่ามาแล้วบ่มีหยังเฮ็ด ขายของก็ขายได้แหน่บ่ได้แหน่ ก็เลย ขายได้แหน่บ่ได้แหน่ก็แต่งไปซั้นล่ะค่ะ บ่มีแนวเฮ็ด ดีกว่าอยู่ซื่อๆ สิได้บ่เหงาค่ะ จั่งใดแม่บรรก็ฝากกดติดตาม อย่าถิ่มกันเด้อพี่น้อง จ้า ใส่ถุงเสร็จแล้วเฮาก็สิเอามาเรียงเนาะค่ะ ขึ้นฮ้านขายค่ะ ดอกตูมเฮาก็สิมาเรียงไว้ข้างหน้า ขายถุงละ 100 ค่ะ อันนี้ที่ได้หลายก็เพราะว่ามีหลายคนเนาะค่ะ เอามาฝากกันขาย เพราะว่าแม่บรรเป็นคนอยู่บ้าน เพิ่นไปหาเก็บมาแล้วเพิ่นก็สิมาฝากขายค่ะ แม่บรรก็ใจดี ใจดีค่ะ ขายให้เพิ่น บางมื้อแบงค์พันมามื้อละห้าหกใบพี่น้องเอ้ย บัดนี้เงินเจ้าของก็บ่มีสิทอน อันนี้เห็ดเผาะค่ะ เพิ่นฝากไว้ 2 ขีด 100 ผู้เฒ่าเพิ่นไปเคลียร์เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาลุ้นกันเนาะค่ะ ว่าเฮาสิขายได้บ่ เบิ่งงามบ่จ้า 100 เดียวจ้า 100 เดียว สนใจก็มาได้เลยค่ะ ร้านแม่บรรเด้อค่ะ ตอนนี้เฮาก็ได้ขายแหน่แล้วนะจ้า ก็เริ่มบางไปแหน่แล้วค่ะ เริ่มบางไปแล้วแหน่แล้วค่ะ อันนี้ลูกค้านี่ก็มีหลายประเภทเนาะค่ะ นี่เด้อจ้าพี่น้อง ให้เลือกไว้แล้วเนี่ยค่ะ เลือกไว้แล้วถุงหนึ่งมัดไว้แล้ว บอกว่าเดี๋ยวไปกดเงินก่อนว่าซั่น แม่บรรสิท่าเบิ่งว่า เดี๋ยวพี่น้องมาลุ้นกันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิกลับมาเอาบ่ อันนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นจองไว้แล้ว เพิ่นไปกดเงินแป๊บเดียวว่าซั่น พอดีแม่บรรจำหมายเลขบัญชีเจ้าของบ่ได้เนาะค่ะ ส่วนทางนี้ก็ยังมีหลายอยู่ค่ะ ผู้ใดอยากก็ยังทันอยู่ เฮามาลุ้นกันเนาะค่ะ ว่าคนที่สั่งไว้เพิ่นสิกลับมาเอาบ่เนาะค่ะ จ้า มื้อนี้เฮาก็เป็นเวลาอันค่ำแน่แล้วเนาะค่ะ แม่บรรก็เลยมาสรุปผลงานว่าได้ขายบ่ ก็พอได้ขายอยู่ค่ะ เหลือบ่กี่ถุงดอกค่ะ ส่วนอันนี้เห็ดเผาะก็บ่ได้ขายปานใด เป็นของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นฝากไว้ แต่ว่าเห็ดหลายๆ เต็มแผงน่ะ ก็เกือบเบิดละค่ะ เหลืออยู่สองถุงกับเห็ดขม จั่งใดแม่บรรก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่บรรแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แม่บรรก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่บรรลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ